เรากระโดดกันไหมเราสามคนกระโดดไหม แน่ใจ
แน่ใจ
เดี๋ยวก็ผิดอีกอ่ะ
เดาล้วนๆโดนเลย
เดาล้วนๆเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อยู่เฉยๆอันนี้อยู่ที่เดิมมาทำไม
อะไร
ซานใช่ไหมตัวอันนี้ซานใช่ไหมตัว ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ จริงๆไม่รู้จริง
หนึ่ งสองสามซัน เอ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะรวมเหล่า Fatui มาเล่นสลับของเกนชินจะทายถูกกันไหมนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นอีเวนต์ Windtrace เนาะหรือว่าเส้นทางแห่งสายลมหรือว่าอีเวนต์ซ่อนแอบที่กลับมา rerun นั่นเองเนาะแล้วถ้าใครที่ดูเราอยู่ประจำนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยเราจะมีการ adapt content ด้วยคือเราจะทำการสลับของแล้วให้ผู้ล่าเนี่ยเป็นคนทายว่าของที่เขาเลือกเนี่ยเป็นใครถ้าทายถูกเนี่ยได้มากสุดก็คือ3คน3คะแนนเนาะก็ถือว่าได้แต้มเยอะไปนะครับใครที่ทายถูกมากที่สุดประจำคลิปนี้ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเรามาในธีมของ Fatui นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ารวมเหล่า Fatui แถมนักเดินทางลูมีนมาด้วยนะครับผมและอยู่กับน้องๆในบรรดาถั่วแปะ Family ทุกๆคนเลยสวัสดีทางด้านของคิม KUNDON
สวัสดีครับผมคิมครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับ
คิมเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นชายครับ
โอเค คนถัดไปนะครับสวัสดีทางด้านของซันจากน้องซันเกมมิ่ง
สวัสดีครับผมซันเองครับผม
วันนี้ซันเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
เป็นคุณพ่อครับผมอเล็กชิโน่นั่นเอง
โอเคและทางด้านของสวัสดีทางด้านของตัวเวกรีด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเวกิต
แล้ววันนี้ตัวเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
ลูมีน
โอเค และเรานะครับก็เป็นทางด้านของละมูดหรือว่า Wanderer นั่นเองนะครับ อ่ะก็ตอนนี้นะฮะทุกคนก็น่าจะทราบกติกากันชัดเจนแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มการแข่งขันกันได้เลยนะครับ นั่นไงว่าแล้ว <laughs> มาถึงเป็นคนทายเลยโหยากอะ <laughs> เดี๋ยวใครคือใครวะ
อืม
<laughs> ขอเอาที่อยู่ด้านตรงกลางเลยมาตรงกลางมานี่ มาข้างหน้านี่ตรงกลาง มาตามมาตามมาตรงกลาง
<laughs> เงียบเลยเม้มเลย
ขอเดาว่าเป็น ตัวเวกิต ลูมีนแล้วว่าลูมีนขยับมาหน่อยกลัวไปโดนคนอื่นอ่ะ ขอทายว่าลูมีน เฮ้ยไม่ตัวเงียบอ่ะตัวอย่างเงียบดิ
ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ ไหน
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยรู้ได้ไง
เดาเราล้วนๆโอเค
โอ้โห
เหลืออีกสองคน
ขนาดแบบเงียบๆแล้วนะ
อันเนี้ยมาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่ เนี่ย
โดนเลย
เฮ้ยไม่ใช่อันเนี้ยอยู่เฉยๆอันนี้อยู่ที่เดิมมาทำไม
อะไร
เฮ้ย อะไรเสียงใครอ่ะ
อ้าว ให้ตาย
อันนี้มาเนี่ย
คุณ
โทษโทษผมเดินผิดผมเดินผิดผมเดินผิด
คุณคุณ คุณนี่ คุณที่มัน
โอ้
ชั่วร้ายจริง
โอ
ฉันว่านะอันเนี้ยอเล็กชิโน
้
ก็คือซัน
ใช่หรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อกี้คิมดูมีท่าทางแบบแปลกๆอันเนี้ยซัน
เรา
นี่ว่าซัน
ไม่พี่คิดอีกทีนะเราอาจจะซ้อนหลอก
ซันใช่ไหมตัวอันนี้ซันใช่ไหมตัว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ จริงๆไม่รู้จริง
หนึ่ง หนึ่งสองสามซัน
โอ้
โอ้ย
โห
อ้าวยังไงก็คือคิมเหรอเฮ้ยโอ้โห เนี่ยจบแล้ว
เขา ทุกคน เขาจงใจเขาจงใจเขาจงใจทำให้ผมรู้สึกว่าเรา
จบแล้ว เดาล้วนๆอันนี้พูดตรงๆเดาไม่เห็นด้วย
จบแล้ว
แต่เหตุการณ์เมื่อกี้ครูเพิงอันที่อยู่ด้านซ้ายจอของเราอะให้มาและไอ้อันขวามันก็ดันมาตาก็บอกเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นแล้วคิมก็บอกว่าเอาเหรอเอ๊ะเราก็เลยจับไก่ได้ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อยู่เฉยๆอันนี้อยู่ที่เดิม
อะไร
เรียกได้ว่ารอบแรกของผมนะฮะได้ไป3คะแนน โอเคตัวมาได้เลยตัวมาได้เลย
โอเค
มา
เรากระโดดกันไหมเราสามคนกระโดดไหม อุ้ย
ของเด้งดึงโอ้ย
กลัวมัน
กระโดดกระโดดกระโดด
ของหมุน
พอไหมพอยังอ่ะเนอะพอแล้วพอละ
พร้อมพร้อม
อ่ะมาเอากล่องไหนโหแล้วก็จะติดกันเนี่ยเขาจะถ่ายกันยังไงล่ะ
พร้อมมา โอ้ แล้ว
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนอ่ะเอากล่องไหนเอากล่องไหนเลือกเลย
โอเคโอเค
เอาโอ้ย
มายืนหน้ากล่องเลยมายืนหน้ากล่อง
เดี๋ยวเขาก็จะงงเราเป็นสับสนกล่องนั้นอีกอะ
เอากอง
นะไอ้
กองกลาง
กล่องกลาง ไปดิ
กองกลาง
ไปดิ
มา
ไปดิใครอะไปเร็ว
<laughs> เดาว่าเป็นใครคิดว่าเป็นใคร
คิดว่านะ คิดว่าโต้ง
ทำไมอ่ะ
โต้งอ่ะหลุด
เรารู้ทาง หมดแล้ว
มั่นใจ
โอเค
ถ้ามั่นใจก็กดจับเลย
ใช่หรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ
ก็แล้วแต่
อ่ะ เราเป็นโต้งก็ได้
อ่ะกดจับเลย
ผิดแน่นอนเลยอะ
แอนแน่
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยเหลือแค่ 2
ไปดีกว่า
เอากล่องไหนต่อ
หายไปหนึ่งคะแนน
กอง ขวานี่กองนี้กองนี้
ขวาไหนวะเข้าใจคิมแล้ว
นี่
<laughs> เมื่อกี้
คิดว่า
คิดว่าเป็นใคร
เหมือนละ เดี๋ยวนะ โอ้เราผิดแน่เลยอะ ให้เอาเป็น โป้งแล้วกัน
แน่ใจ
แน่ใจ
เดี๋ยวก็ผิดอีกอ่ะ
เดาล้วนๆอ่ะ
เดาล้วนๆ
ไป
<laughs>
รู้เลยอันนั้นกล่องนั้นของใครรู้เลย
ใช่ ก็กดไปเลย
โอเคก็คือคิมนั่นเองนั่นหมายความว่าตัวได้ไป2คะแนน
เอ๊ะ2 คะแนน
เอ
ไม่กินอย่างน้อยก็ไม่กินไข่ต้มแล้ว
มาเลยมาเลย เนี่ยข้างหน้าน้องอย่ากดจับนะอย่ากดใช่3อันนี้แหละ
นี่เหรอ เอาเก้าอี้เล็กเนี่ยเหรอ
ใช่ น้องต้
โอ้ดีนะเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นเองไม่ได้หันมามอง
องเลือก
โอ้
อยากได้เก้าอี้ไหน
โห เหมือนกันมากเลยว่ะ
อ่ะก็เหมือนกันนะ
เอาผม <laughs> เอาซ้ายสุดก่อนแล้วกันเนี่ยฝั่งผมอะ
อันไหนอะเอาที่อยู่กับใกล้น้องสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยที่ผมเหยียบอยู่
เก้าอี้นั้นไปเก้าอี้นั้นไป คิดว่าเป็นใคร
ขอเดาว่าเป็นคุณตัวแล้วกัน
คุณตัว เฮ้ยทำไมตัวเงียบวะตัวมีอะไรจะพูดไหม
เขาเมมอยู่
หืมใช่หรือเปล่า
แน่ใจ
เอาได้ใจผมกดได้เลยปะ
อ่ะกดเลยถ้าคิดว่าเป็นตัวก็กดเลย
มั่นใจก็กดเลย
ไป
อ้าวคิม เรียบร้อยเสียไป1คะแนน
ขอแค่ไม่กินไข่50%
เอาเก้าอี้ไหน
แป๊บนะพี่
อ่ะฮะ
จากการวิเคราะห์เนี่ย ว่าคุณตัวเนี่ยชอบอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอเลือกตรงกลาง
คุณแค้นคุณตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
จากการที่เล่นมาเมื่อกี้เขาเข้าไปอยู่ตรงกลางบ่อย
น่าจะแค้นรอบนั้นอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
ว่าอันนี้แหละ
เออ
ตัวชัวร์
หลักการมาไหม
ก็คือยืนยันว่าเป็นตัวใช่ไหม
ตัว ลูมิน
โอเค
<laughs> เรียบร้อย
หลักการมา
เรียบร้อย
เฮ้ย
อ๋อ
เรียบร้อย
อย่างนี้
นั่นหมายความว่าอีกจับเลยกดจับเลยรู้แล้ว
อย่างนี้ อย่าง
จับเลยจับเลย
ชัดเจน
เอ้ยจับเลย
อย่างนี้เรียกว่าผมได้0หรือได้1วะ
ก็ได้หนึ่งแหละ
อย่างน้อยมันก็ต้องได้1คะแนนทุกคน
เออใช่ได้หนึ่งได้หนึ่ง ไม่มีใครกินไข่ต้มหรอก กระจายกระจาย
โอเค
โอเค คิมต้องเลือกละ อยากได้อันไหน มาใกล้ๆด้วยนะอย่าลืม
เอา ซ้ายผมอะซ้ายตัวละครผมอะเอาเป็นคุณโต้งอะ
โอ๊ย มาข้างหน้าหน่อยได้ไหมล่ะมาแบบใกล้ๆจะได้รู้ <laughs> อันไหนอะอันนี้เหรอ
มา คนนี้เลยพี่โต้งมาพี่โต้งมาพี่โต้งมา
มาโอเคเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
พี่ตุ้งมาพี่ตุ้งมาด้วยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิอย่าเพิ่งรีบจับดิเดาก่อนว่าเป็นใคร
เอาไว้ พี่โต้งอะ เอา
<laughs> พี่โต้งอะ เร็วมาก
ไอ้เหี้ยคนมั่นใจเลย
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย
คุณมีโอกาส 50% นะครับ
เมื่อกี้กำลังพูดแล้วยังไม่ทันพูดเลย
ตอนนี้มีโอกาสได้2คะแนนหรือจะได้แค่คะแนนเดียวขึ้นอยู่กับคิมละ เหลือพี่กับซันอะคิมต้องเลือกละอยากได้ไหน รีเขาใช้สมาธิ อ้าวเฮ้ยทำไมหายตัวได้อะ
เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
นี่
เดี๋ยวเขาหายอะแป๊บนึงแป๊บนึงรอเขามา
เฮ้ย
อะ
2,000 years later.
เนี่ยคนกลางมาเนี่ยคนหน้ามาเนี่ย
คนนี้คือ
อันนี้คือซัน
ซันนั่นใจ
เออโอเคโอเค
โอเค
อืม
เรียบร้อยนะครับ
เออฮู
เออ
เรียบร้อยนะครับ
จับเลยจับเลยจับเลย
นั่นหมายความว่าคิมได้ไป1คะแนน
แฟน
สรุปผลนะครับผมที่3นะครับก็คือคิมกับซันนะครับได้ไป1คะแนนที่2เป็นทางด้าน
เออ
ของตัวนะฮะได้ไป2คะแนนและที่1เป็นผมเอ้
เย
ง3คะแนนเดาล้วนๆบอกเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะถูกนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ครับ
ย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้